สวัสดีนะครับ ชาว Eris ทั้งหลายวันนี้พบกับผมนะครับ ช่อง BasOpeRon GameKaK นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข้อมูลพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ช่วง Closed Beta นะครับ ซึ่งมันจะมีกิจกรรมและข้อมูลเบื้องต้นอะไรบ้างนะครับ มาอยู่กับอย่างแรกเลยนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรม Like Share นะครับ Like Share ไปทำไม ของฟรีฮะของฟรี ซึ่งกิจกรรม Like Share นะครับ จะเป็นการแจกของนะครับ เอาไว้สำหรับช่วง Open Beta นะครับ ซึ่งการ Like Share นะครับ มันจะมีข้อดีอะไรนะครับ ก็คือช่วง Open Beta เราจะได้รับของกิจกรรมแบบฟรีๆนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือกระเป๋า 24 ช่อง ก็คือกระเป๋าช่องหน้าแรกนะฮะ ถ้าเกิดใครไม่ Like Share หน้าแรก ช่องด้านล่างมันจะเป็นรูปกุญแจล็อก ถ้าเกิดใครไม่ Like Share ก็เสียตังค์ฮะ อันดับต่อไปนะครับ คูณ EXP กับ Drop นะครับ 3 คู่ คู่ละ 200% อันนี้ใครไม่เอาผมบอกเลยว่าพลาดเวลช้าก็อย่ามาบ่นกันนะครับ อันดับต่อไปฮะ เขาเรียกว่าอะไร ปั๊มนะฮะ 7 วัน 1 ชิ้นนะครับ ก็ปั๊มมีไว้ทำอะไรฮะ ก็คือถ้าเกิดมอนตีเฮ้ยพี่ตายผมแบบกดเพิ่มเลือดมานะไม่ทันเงี้ย อันนี้ผมช่วยไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็นข้อดีของมันก็คือปั๊มอัตโนมัตินะครับ ตั้งไว้เลยว่าเอ้ยลดเลือดลดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้มันปั๊มให้อัตโนมัติ อีกอันนึงก็คือเลี้ยงไข่หรือเลี้ยงสัตว์นะฮะ ถ้าเกิดใครไม่เลี้ยงหรือกดลืมให้อาหารถ้าสัตว์ตายก็อย่ามาโวย แอดครับสัตว์ตาย อันนี้ผมช่วยไม่ได้นะฮะ อันต่อไปนะก็คือยาฮะ ยาเพิ่มสถานะต่างๆ ก็คือมีอะไรบ้าง เพิ่ม damage เพิ่มเวท เพิ่มป้องกัน เพิ่มแม่นยำ เพิ่มเร็ว เพิ่มหลบหลีกอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดใครมีก็ช่วงแรกก็จะดีหน่อยนะฮะ ก็คือเอาไว้เก็บเวลกันอย่างไม่ต้องกังวลนะฮะ อันสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับตายเกิด เฮ้ยพี่ผมฟาร์มอยู่ดีๆแม่งมีคนมาฆ่าผมว่ะ อันนี้ก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์กลับมานะฮะ ก็คือถ้าเกิดคุณตายที่ไหนคุณกดใช้ของชิ้นนี้ คุณก็จะกลับมาที่เดิมนะ ที่ที่คุณตายล่าสุดนะฮะ แล้วทีนี้การ Like Share จำเป็นอีกไหมที่จะต้องชวนเพื่อนๆมา จำเป็นฮะ เพราะอะไร การ Like Share ก็คือจะมีอยู่ 3 ระดับนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ Like Share กันเยอะ 100 แชร์หรือ 100 ไลค์ เราจะได้รับ EXP และคูณ EXP และ drop 200% 1 คู่ เพิ่มอีก 1 คู่นะครับ ไม่เกี่ยวกับด้านล่าง แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มเป็น 200 แชร์ เราจะได้เพิ่มมาเป็น 2 คู่ สุดท้าย 300 แชร์ จะเพิ่มมาเป็น 3 คู่ 3 คู่นี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะคู่ละ 3 ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดใครได้ชวนเพื่อนมาแชร์เยอะๆก็ ได้เยอะนะ3คู่ก็3 3 3 3เป็น9ก็9ชั่วโมงนะไม่ได้น้อยนะ9ชั่วโมงผมว่าโอ้ยเอาจนยันเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับผมว่าก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะครับมากดไลค์กดแชร์กับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ด้วยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆไลค์แชร์กันเสร็จแล้ว จะมาสอนวิธีการ ส่งกิจกรรมอย่างไรนะครับก็คือ อันดับแรกให้เรากดไลค์ทางเพจนะผมไม่อยากเลื่อนนะวิธีการไลค์ก็คือไลค์มันจะอยู่ด้านบนนะกดไลค์ทางเพจอันดับต่อมานะครับมากดไลค์ไหนไลค์โพสต์นี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้ผมกดไว้อยู่แล้วกดไลค์ อันดับต่อไปให้เรากดแชร์แชร์อย่างไรแชร์ให้เป็นสาธารณะนะครับเพื่อนๆแชร์ให้เป็นสาธารณะให้ขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็แชร์หรือจะเพี้ยนว่ามาเล่นด้วยกันนะครับหรืออะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้ผมแชร์ไว้แล้ว มาดู นี่ที่ผมแชร์นะฮะ ก็คือมันจะขึ้นแบบนี้เลยวิธีการทำอย่างไร เรากดแชร์ นะฮะ คัดลอกลิงก์คัดลอกปุ๊บ ก่อนเราจะส่งเรามาเช็คอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับว่าไอ้ลิงก์ที่เราคัดลอกมามันถูกหรือเปล่ากดวาง ลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับenter ไป ถ้ามันขึ้นว่า เราเป็นคนผู้แชร์หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ถือว่าผ่านเนี่ยแบบนี้ก็คือยังไม่ได้เราก็ไปแชร์ใหม่ แชร์ไอ้ที่ว่าเราแชร์กดไลค์กดแชร์มานะคัดลอกลิงก์ หลังจากที่เราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการมาแนบ นะครับก็คือหรือการส่งหลักฐานนะครับการส่งหลักฐานเราก็จะเข้ามาล็อกหน้าล็อกอินนะฮะก็คือเราสมัครสมาชิกเรียบร้อยเราก็กดล็อกอินเข้ามาในหน้าเว็บไซต์นะฮะแล้วก็มาคลิกที่มุมซ้ายบนนะครับจะมีคำว่าส่งหลักฐานการแชร์นะฮะซึ่งอันนี้ผมส่งไว้อยู่แล้วนะครับวิธีการส่งทำอย่างไรนะครับก็คือคัดวางเลยฮะพอวางเสร็จปุ๊บเรามากดคำว่าส่งหลักฐานตรงนี้ซึ่งผมส่ง แล้วนะฮะก็คือส่งได้ครั้งหนึ่งนะครับครั้งเดียวนะฮะก็คือพอวางเสร็จปุ๊บมากดคำว่าส่งหลักฐานนะครับเพียงเท่านี้ก็ จะเสร็จกิจกรรมเกี่ยวกับการไลค์แชร์แล้วนะครับผม ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเว็บของทางเซิร์ฟเวอร์ วันนี้ผมขอพูดเกี่ยวกับเว็บวิกิพีเดียเนาะว่าง่ายๆวิกิอะไรของทางเซิร์ฟเวอร์วิกิคืออะไรมันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับไว้ให้เพื่อนๆนะฮะ search หรือว่าหาเกี่ยวกับความรู้ต่างๆเกี่ยวกับภายในเซิร์ฟเวอร์ อย่างแรกเลยนะฮะก็คือเกี่ยวกับไอเทม เฮ้ยพี่ไอเทมอะไรอ่ะ เราอยากรู้สมมุติว่าเราอยากหา ส่วนหัว ของอาชีพ สมมติผมไม่เล่น Warrior เนาะ เห็นไหม เราอยากได้ผมอยากหาส่วนหัวของอาชีพ Warrior เห็นไหมมันจะบอกเลยว่าหัวชิ้นนี้ชิ้นนี้ drop จาก monster ตัวไหนเนี่ย monster นะ เนี่ยเราก็กดมาดูเลย เนี่ยมอนอย่างนี้ไอม้าไม้นะอยู่ที่ map Upstream of Mimir River เนาะอันนี้ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะสามารถดูได้เลยว่าของชิ้นเนี้ยเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยหาจากมอนตัวไหนได้บ้างแล้วถ้าเกิดเราเฮ้ยพี่ผมอยากหาของเวลสูงๆรัดได้ไหมได้ เราก็มาระบุเลยผมอยากหาสักเวลขั้นต่ำ150คลิกออกปุ๊บ มันก็จะพาเรามา ของเลเวล150แล้วเราก็ระบุไว้200ปุ๊บเห็นไหม150เห็นไหมเราก็จะมาดูเลยเฮ้ยของชิ้นนี้แหละเราจะหามอนจากมอนตัวไหน นี่เห็นไหมปุ๊บกดเข้ามา ไอ มอน Sandstorm ซึ่งอยู่ใน Brown Soil อันนี้บาวหมายถึง map อะไรก็คือ map ห้องธาตุนะห้องธาตุดินเนี่ยมันจะบอกรายละเอียดเลยว่ามอนตัวเนี้ย drop จากมอนธาตุดินตัวนี้อันดับต่อไป คือ monster พี่ผม รู้ว่ามอน ผมอยากฟาร์มแบบเวลเท่าเนี้ยผมเวลประมาณ100อ่ะผมเวลประมาณ100ผมไปตีมอนตัวไหนได้บ้าง เนี่ยฮะมันก็จะบอกเลยนะครับว่ามอนตัวนี้เวล100ขั้นต่ำเวล100เนาะขั้นสูงเวล300ผม ระบุไว้แบบนี้นะ เวล100สมมุติว่าผมมาตีมอนตัวเนี้ยมอน dungeon ซิลอนอีเลปเนี่ยนะ มันก็จะบอกเลยนะว่าไอ้มอนที่เราตีอยู่เนี่ย drop ของอะไรบ้างแล้วของชิ้นเนี่ย เห็นไหมได้ค่าสถานะอะไรเนี่ยราคาซื้ออยู่เท่าไหร่ราคาขายอยู่เท่าไหร่อันนี้บอกหมดนะฮะ เนี่ยเห็นไหมขยะแต่ละชิ้นเนี่ย drop อะไรบ้างราคาเท่าไหร่เนี่ย drop ธาตุอะไรบอกหมดทุกอย่างใช้ง่ายนะสำหรับผมว่าแล้วเราสามารถเลือกได้ด้วยเห็นไหม map ว่าเราอยากฟาร์มมอน map ไหนเราหาข้อมูลมอน map ไหนเนี่ยมีให้หมดเลยนะแต่ถ้าเกิดเราไปฟาร์มมอดต้นมอดไอ map ต้นๆแต่ว่าระบุไว้เวลเยอะๆมันก็จะหาไม่เจอนะอันนี้เราต้อง ดูดีๆนะหรือว่าเราจะแบบเลือก map all map ก็ได้มันจะได้ดูง่ายๆเนาะ ว่าถ้าเกิดเราอยากหาแบบมอนไปสถานที่เก็บเวลเนาะแล้วก็จะได้หาว่าตรงสายว่า drop ของสายตัวเองอะไรประมาณนี้ อันดับต่อไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอันนี้ผมขอข้ามเลยแล้วกันเนาะมันเป็นเกี่ยวกับการโวเนาะว่าโวสัตว์ขั้นนี้ขั้นนี้ใช้ของอะไรบ้าง10 ชิ้นเนาะ ผมจะไปพูดถึงเรื่อง skill เลยแล้วกัน skill อันนี้ผมว่าบอกละเอียดนะ ว่าเนี่ยสมมติอาชีพ Warrior เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งคนถามเยอะมากเลยของคลาส2เฮ้ยพี่ทำไมแต่ละอาชีพ damage เท่ากันหมดเลย เนี่ย มาดูครับ วิธีการดูนะว่าอาชีพนี้ damage แต่ละ skill เท่าไหร่ ไม่ใช่ดูที่ด้านหลังตรงนี้นะ บอกเลยว่ามันต้องคลิกเข้ามาดูก่อนเห็นไหม อันนี้คือ 1,000 เห็นไหมมันจะบอกเลยว่า level skill แต่ละ level damage เท่าไหร่บ้างเนี่ยนะ และมีอธิบายด้วยนะว่าเป็นการเฉือนเป้าหมายด้วยความเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและปานสายฟ้านะ โอ้โห สายฟ้า อันนี้แบบ พูดแบบโอ้โห skill แบบเหมือนกินผลปีศาจเนาะ แต่อันนี้เห็นไหมมันจะบอกเลยว่า skill แต่ละอันมันใช้เอาไว้ทำอะไร อันนี้ก็เหมือน skill พุ่งเนาะของอาชีพ Sword Master อะอันนี้เป็นเกี่ยวกับ skill พุ่งหามอนหรือพุ่งหาคนเนาะ เห็นไหมมันจะบอกเลยว่า skill นี้ damage เพิ่มเท่าไหร่ ต่อเลเวลอะไรเพิ่มเท่าไหร่บ้างนะ โอเค เห็นไหม อันนี้มีนะ มีถึงขั้นอาชีพกุ๊กหรืออาชีพ food fight อาชีพเชฟนี่ดูได้หมดเลยนะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ยพี่ skill เนี่ยทำไมเพิ่ม 1,000 หมดเลย ผมใช้ skill เดียวก็ได้เปล่า ถ้าเกิดจะแค่เนี้ย อย่าลืมนะฮะ กดเข้าไปดู กดเข้านิดนึงนะ มันก็จะบอกข้อมูลทุกอย่าง นะ ต่อไปช่องบล็อกตกอีกแล้ว ช่องบล็อกนะฮะ จะเป็นเกี่ยวกับ กล่อง กล่องคืออะไร กล่องแต่ละกล่องที่มีภายในเซิร์ฟเวอร์นะฮะว่ากล่องนี้เราเปิดแล้วเราจะมีโอกาสได้ของอะไรบ้างนะฮะ ส่วนมากอย่างเช่นผมจะดูเกี่ยวกับ กล่องพวกนี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรกล่องดันลอยฟ้าปะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะมันจะมีของ drop อะไรบ้างเห็นไหมมันจะมีบอกภายในกล่องเลยอะไรพวกนี้เห็นไหม จะเป็นพวกเครื่องประดับเนาะใส่ช่องเครื่องประดับ อันนี้น่าจะเป็นกล่อง ของดันลอยฟ้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะบอกหมดเลยว่ากล่องแต่ละกล่อง ได้อะไรบ้างข้างในนะครับ ต่อไปส่วนที่3นะครับจะเป็นส่วนเกี่ยวกับกิจกรรมเก็บเลเวลนะครับ กิจกรรมเก็บเลเวลคืออะไรเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะ ผมจะไม่ตัดนะ ผมจะเลื่อนไปให้ดูแบบ real time real time เลยนะ ปึ๊บเข้ามา กิจกรรมเก็บเลเวล เก็บเลเวลมีเลเวลอะไรเท่าไหร่ได้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะฮะผมจะพูดไล่จากข้างล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ อันดับแรกเลเวล150ถึง199นะครับ จะเป็นได้ EXP ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปั๊มเนาะอีกอันนึงก็คือ Pet Feeding ก็คือให้อาหารสัตว์เลี้ยง แล้วก็คืออีกอันนึงก็คือสัตว์เลี้ยง ที่เพิ่มอัตราป้องกัน 1%นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าไข่ออฟกิจอะไรเท่าไหร่เนาะก็คือเพิ่มอัตราป้องกันแค่ 1%นะครับ ค่าเกิดเลเวลประมาณนี้ ซึ่งของพวกนี้เทรดไม่ได้นะครับ เป็นไอเทมผูกมัดนะครับ อันดับต่อไปจะเป็นเวล 200ถึง229 ก็คือจะได้ของเป็น EXP 3 คู่นะครับ แล้วก็ Remote Shop ก็คือเปิดร้านเปิดร้านซื้อของนะครับ มีตายเกิดมีปั๊มนะครับ แบบ 1 วันนะ ไม่ใช่ 7 วันเหมือนในร้านค้านะครับ เป็น 1 วัน มีที่ให้อาหารมี ปีย่านะ เป็นไข่ปีย่าอันแรกเป็นไข่ซีดนะ อันนี้เป็นไข่ปีย่า1ฟอง แต่ว่าอันนี้จะเป็นข้อดีก็คือเพิ่ม เปอร์กันและเปอร์โจมอย่างละ 1% ไม่เหมือนของเลเวล อันดับแรกนะครับ ก็เพิ่มแค่ป้องกันนะครับ แต่อันนี้เพิ่มทั้ง เปอร์โจมและเปอร์กันนะครับ ต่อไปอันดับสุดท้ายคือเวล 230 ถึงเวล 251 นะครับ จะเพิ่ม อันนี้ถ้าผม คิดไม่ผิดน่าจะเป็นเหมือนเป็นเครื่องประดับนะครับ จะเป็นพวกคอร์สส่วนปีกนะ ถ้าผมไม่ผิดเนาะมันบอกว่าเป็นผ้าคลุมแห่งตำนานที่ใครๆหมายปอง ถ้าเกิดใครเวลไม่ถึงเท่านี้ก็ไม่ได้ของนะครับ ก็ขอผ้าคลุมชิ้นนี้เพิ่มอะไร เพิ่ม drop 50% ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็คือเพิ่มแบบไม่เพิ่มถาวรใส่ก็คือใส่ก็ได้อยู่อย่างนั้นอ่ะ ไม่เหมือนการที่เรามานั่งกินยาแบบ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ที่มาเพิ่ม 50% อันนี้คือใส่ชิ้นนี้ก็คือเพิ่มถาวรไปเลย 50% นะครับ แล้วก็ได้ EP 5 คู่นะครับ ไม่ได้น้อยๆนะ เป็นมีรีโมท 20 ชิ้นชิ้นแบ็กก็คือเปิดธนาคาร 20 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตายเกิด 10 ชิ้น เพิ่ม ปั๊มกับเลี้ยงไข่สัตว์นะครับ แบบ 7 วันนะ อันนี้ 7 วัน 1 ชิ้นนะ ไม่ใช่ อันนี้เฮ้ยพี่ อันนี้ทำไมได้เยอะกว่า แต่อันนี้เป็น 1 วันนะฮะอ่านดีๆนะฮะ อันนี้เป็น 7 วัน 1 ชิ้นนะครับ อย่างละชิ้น แล้วก็ทีนี้เป็น ไข่นะครับ เป็น bird egg นะครับ เป็นจำนวน 1 ฟองนะครับ bird egg อันนี้จะเป็นปีย่า อันนี้ไข่ปีย่า อันนี้เป็นไข่นกนะครับ ก็คือเพิ่มเหมือนกันก็คือเปอร์โจมและป้องกันอย่างละ 1% นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ใช้ในการเก็บเลเวลนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม Guild War อันนี้ผมไม่ขอเลื่อนนะครับ Guild War เป็นกิจกรรม ตอนช่วง closed beta นะฮะก็คือชิงเงินรางวัล 30,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ชิงเงินรางวัล 30,000 บาท ถ้าเกิดใครเข้าร่วมก็ อาจจะมีรางวัลกิจกรรมผู้เข้าร่วมไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจก็น่าจะมีนะครับ แล้วก็ ใครได้รางวัลที่เท่าไหร่ลำดับ 1 2 3 ก็ลดหย่อนกันลงมานะครับ แต่เงินรางวัลรวม 30,000 บาทนะครับ นี่แค่ช่วง closed beta อย่าให้คิดเลยครับว่า Open Beta จะแจกเยอะขนาดไหนนะครับ ต่อไปนะครับจะมาเป็นเกี่ยวกับ ส่วนสุดท้ายเนาะ อันนี้คือไม่มีไม่ได้นะฮะ ก็คือเกี่ยวกับคอร์สช่วง closed beta นะครับ เป็นการอุดหนุนทางเซิร์ฟเวอร์แล้วก็พ่อค้าของทางเซิร์ฟนะครับ ก็คือ ดูเลยครับคอร์สช่วง closed beta นะฮะ อันนี้เป็นหน้าตาคอร์สนะครับ เขาเรียกว่าคอร์สแยกนะครับ อันนี้คอร์ส ซึ่งเพิ่มอะไรบ้าง อันนี้ผมบอกเลยว่าเพิ่มเยอะมากๆ อัตรา drop รวมนะ ผมว่าเป็นพันเห็นไหม เพิ่มอัตราแต่ละส่วน ส่วนหัวส่วนตัว ส่วนกางเกง ส่วนเท้านะ เพิ่มอย่างละ 250 นะครับ ไม่รวมส่วนคอร์สเดี่ยว คอร์สปีก แล้วก็คอร์สออร่านะครับ คอร์สออที่เป็นรูปปีกนี่คือคอร์สออร่านะครับ ซึ่งอันนี้มีขายเฉพาะในช่วง closed beta นะครับ ซึ่งซื้อจากไหน ซื้อจากพ่อค้าหัวเครดิตของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ผมขอบอกเลยว่า ถ้าเกิดมีเพื่อนๆถามมาว่า ไม่มีได้ไหม ผมบอกเลยว่าได้นะ แต่ว่าอัตรา drop มันก็จะแบบ มันก็จะน้อยไปนี้ ถ้าเกิดพี่ๆอยากแบบฟาร์มแบบหาของมาใส่แบบ 6v6 หรือของไอ้พวก Guild War อะไรพวกนี้ถ้าอัตรา drop น้อยก็ drop ไม่ทันเพื่อนนะ แต่อันนี้ก็คือเพิ่มอัตรา drop เนี่ยเห็นไหม drop 1,000อ่ะ พี่ๆคิดดู1,000อ่ะ ถ้าเกิดเราแบบมีแค่ 100% หรือว่าแบบ คูณของเซิร์ฟแค่ 100% เนี่ย ผมบอกเลยว่า ตามไม่ทันนะ ซึ่งมันแบบแพงมากไหมผมบอกเลยว่าแค่ 100 หรือ 100 เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ มีเถอะเชื่อผมนะ ถือว่าเป็นการอุดหนุนทางพ่อค้าแล้วก็ทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ไม่แน่นะ ถ้าเกิดใครมีกิจกรรมนี้อาจจะเป็นยัดคอลเลกชันช่วง closed beta หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่ๆจะมีหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า มีดีกว่าไม่มีก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดอยากถามว่า พ่อค้าแม่ค้าใครบ้างมีนะครับ อันนี้ จะมีของทางพี่แชมป์ช็อปนะครับ อันนี้จะเป็นพ่อค้าที่แบบ ตัวตึงตัวโตของผมเองนะครับ ที่แกสนับสนุนผมก็ใครสนใจสามารถไปติดต่อพี่แชมป์ช็อปได้เลยนะครับ หรือว่าพี่ๆคนอื่น นะครับ ซึ่งพี่คนนี้แกเป็น พ่อค้าประจำตัวผมเอง ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อแกได้พี่ครับผมขอทักไปเลยนะฮะทาง inbox พี่ครับผมขอจอง pre-order ชุด ช่วง closed beta 100 บาทได้ไหมครับ ก็ทักไปเลยพี่เขาก็จะตอบมา ถ้าเกิดใครไม่มีก็บอกว่าเสียใจนะครับ ก็คือถ้าหมดก็ร้องไห้รอซื้อคนที่แบบID พร้อมหรืออะไรพวกนี้ที่เขาเอามาแต่มันก็ไม่ได้เนาะมันใส่ไปแล้วอย่างน้อยสุดท้ายมันก็ซื้อได้แต่พ่อค้าแม่ค้า ถ้าจะไปหาซื้อช้อนจากพวกที่ เก็บเวลอยู่แล้วก็ ผมว่าเวลเองดีกว่านะ ID ตั้งเองได้ตัวละครตั้งชื่อเองได้นะ อันดับสุดท้าย และท้ายสุดนะครับ ผมขอฝาก เกมเซิร์ฟ Eris Online ไว้ด้วยนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ แนวอินโดเล่นง่าย แล้วก็ เอื้อนะครับถือว่าเอื้อเป็นเอื้อสายทำงานสุดๆซึ่งมีระบบแบบเอื้อทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งบอร์ดตกปลาร้านค้าทุกอย่างมี auto ให้หมดเลยนะครับอย่าลืมนะครับมาพบกันนะครับกับ Eris Online นะครับช่วง Closed Beta นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 เดือนกันยายนถึงวันที่ 1 เดือนตุลาคมนะครับรีบมารีบเร็วนะครับก่อนที่จะไม่ทันเพื่อนๆคนอื่นนะครับถ้าเกิดใครมาช้ามาได้แต่ก็จะเก็บเวลไม่ทันเพื่อนๆคนอื่นเขานะถ้าเกิดเวลไม่ทันก็อย่ามาโวยแอดมินทีหลังนะครับว่าพี่เพิ่มอัตราให้ผมหน่อยหรือขยายเวลาให้ผมหน่อยแบบเนี้ยก็คือแบบช่วยไม่ได้นะครับมาบอกผมผมก็ช่วยไม่ได้นะครับก็คือรีบมานะครับจะได้ทันเวลากับแบบเพื่อนๆเขานะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับ BasOpeRon GameKaK นะครับช่วง Closed Beta เจอกันวันที่1นะครับแล้วก็ฝากเซิร์ฟเวอร์ไปด้วยนะครับ Eris Online ทวนกันอีกครั้งนะครับ Eris Online กับ BasOpeRon GameKaK นะครับเจอกันกับสตรีมเมอร์หน้าหล่อตาดีอย่างผมนี่แหละครับเจอกันครับช่วง Closed Beta บ๊ายบายนะครับไปเจอกันนะครับ